สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องงามๆนะครับผมก่อนสิไปนามาหลังมือสิบนิ้วของป๋องดวงอีเกิ้งกราบสวัสดีพี่น้องที่น่ารักทุกท่านไว้ตรงนี้ซะก่อนนะครับผม มื้อนี้นะครับผมป๋องดวงอีเกิ้งสิมาล่ำนะครับผม อ่าก่อนพี่น้องสิฟังนั่นก็อย่าลืมกดไลค์หรือว่าฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามป๋องดวงอีเกิ้งทาง YouTube ในเด้อนะครับผม จำชื่อนามนี้ไว้นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสุคูสุคนนะครับผมหน้าตาบ่หล่อนะครับผมเสียงบ่ดี ก็จะฝ่าว ตีจะฝ่าวว่านะครับผมกดไลค์กดแชร์ไปเสียก่อนนะครับผม อ่ะบ่หลายยายห่างพี่น้องมาฟังลำนะครับผม อ่าเป็นกลอนลำของเอ่อไอ้ไม้ไทยนะครับผม กลอนลำนี่ก็ดังมาโดนแล้วล่ะครับ ฮักสาวฟังลำเนาะอ่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมยาวบ่ได้นะครับผมเดี๋ยวบ่สิบ่เพิ่งอ่ะฟังเกินจักบาทนะครับผม ละลูกสาวไผ นั่งริมหาด เสียงบ่ดีไม่ได้นะครับมันบ่ฮ้องมันบ่ได้ร้องโดนแล้วนะ เหลียวเบิ่งไปนานนาน มาหวานหาย เทนอหมู่ โอ้ยสาวบ้านไหนนอมางามแท้ เฮาก็จอบเบิ่งอยู่ ลูกสาวไผกะบ่ฮู้ ตูรู้น้องจะแม่น งาม แจกหัวใจเลยงามขนาดนี้ เห็นแต่หัวยุ่มยาม เลี้ยวเบิ่งดอกไก่ไก่ ห้ามไว้เด้อ บักหัวใจ อย่าคิดหลาย สิเป็น บา
บัวลอยเจ้าเพื่อนยา ทำไมจากมาเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหน เคยรู้บ้างไหม ลองคิดคำหนึ่ง บัวลอย บัวลอยเขาเป็นชายหนุ่ม ตาในหลังจูมและเดือหรือดาดา รูปร่าง แม่ไม่โสภาจูบแต่ลำฟ้าดังสมยาบัวลอย เพื่อนคุยยามเพื่อนว่าเว ก็เขายามเพื่อนเหี่ยว บ่ใหญ่ำเภอดอดอยหายามารักษาบรรเทา บัวลอยถึงไม่เกณฑ์ทหารที่คนพิการมีประเภทสอง อาสารับใช้ชาติพี่น้อง หัวใจกับความตาย เป็นคนมากเราเบาสู้ อุตส่าห์มาและถ่อมตน ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนทุกคนรวมแต่ทุกข์สุขไม่สนใจ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผม มาร่วมกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามป๋องดวงอีเกิ้งกับน้องเปียโนนะครับผมหัวส่วนเลยล่ะ แล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอ ต้องไป หัวใจ ปวดร้าว แตกสลาย รู้ยังรักเธออยู่ แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องไปไปเพราะใจ สุดจะรั้ง เธอเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนความของฉันแล้วทุกสิ่ง มันไม่จริงที่เธอจะจากไป หัวใจเจ็บปวดที่ไหนไม่มีใครรู้ ต้องเก็บซ่อนอยู่ลึกข้างใน อีกนานไหม อีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ ว้าย มันท่อนยังวะยะในแง่ยัง ฮะ แง่หรือมันท่อนยังวะยะเนี่ย ก็ยังว่ามีแง่นะ เพลงเสกนี่ล่ะมันมีแง่ แง่จะได้วะเนี่ยว้าย สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมวันนี้พบกับป๋องดวงอีเกิ้งนะครับผม วันนี้ป๋องดวงอีเกิ้งนะครับผม สิมาลองเพลง ของไอเสกนะครับผม เอาท่อนฮุกสั้นๆนะครับผมม้วนๆจากบาทนะครับผม อยู่กับท่านผู้ฟังนะครับผมผู้หนึ่งนะครับผมเล็กน้อยอมมือนะครับผมอาบอกหลายอย่าให้ครับพี่น้องฟังเบิ้งนะครับผม จวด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  พร้อมหรือไม่ละ พร้อมไหมยังท่านผู้ฟัง พร้อมแล้วก็จวดแล้วนะ <laughs> ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ เก็บซ่อนอยู่ลึกข้างใน อีกนานไหม อีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ ว้าย มันท่อนยังวะยะในแง่ยัง ฮะ แง่หรือมันท่อนยังวะยะเนี่ย ก็ยังว่ามีแง่นะ เพลงเสกนี่ล่ะมันมีแง่ แง่จะได้บ่เนี่ยว้าย